สบายดีพี่น้องมื้อนี้พบพ่อกันอีกแล้วคือเก่าคือเดิมก็ยายนิงบ้านนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายนิงสิไปหาหอย สบายดีพี่น้องนะแม่อาเจม ก็เท่าไหร่นะ
สบายดีพี่น้อง
เออ ตอนนี้กำลังเข่าป่าเนาะพี่น้องเนาะ หาหอยเดือเนาะ อันนี้มันเข่าโกน เรื่องน้ำกันเนาะพี่น้องที่ได้จักโต นี่พี่น้องมาหอดโกนนี่เนาะ นี่มันตายเนาะสองโตทั้งเนาะ กาบมันขาวงามๆนะมันตาย
อืมเขาอยากได้มัน ตัวใหญ่เท่า
มันมันไปหลิ ให้พี่น้องตัวน้อยนึง ลูกมัน
ตายเยอะ นี่ผมนี่
เด็กๆวันนี้
เยอะ
เป็นตัวเดียว
เจ้าคนนี้เยอะ
ท่านบอกมา น้อยก็มาล่นมาอันนี้
นะ ไม่ใช่งูนะ งูนี่
จะพายเป็นพายเลยซอก ขึ้นไปดูหลานไม่เนิ่งนะโกนนะเจ๊ก็มี
เออ
หอยหน่อยหน่อย
ไม่
อ๋อปูน
นึง
เกิน
แตกครับ
พยามันแล้ว
บ่ใช่ไม่ไง
ยกเข้าไปด้วยมือจ้ะนะเฮ้ย
เอาไม่
มาเนี่ย
อุ้ยหมูแดงหมูแดงโอ๊ยบังดู นี่พี่น้องกำลังแงเอาหอยเนาะโกนนี่ซิมี่อยู่บ้านเนาะพี่น้อง
ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่แม่ตัวใหญ่
นี่ได้ออกมาแล้วตัวหนึ่ง นี่
ตัวใหญ่กินนึงอะแม่ให้เอากินเด้อ เด้แม่
ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง
แม่ที่เอากินเด้อตัวใหญ่เด้อแม่
ตัวเดียวบ่เฮ้ย
เด้แม่ เด้แม่ เด้แม่
เออบังเออเออลูกเออ
ตัวน้อย จื้อ
นั่นล่ะมีหูจะก็มีล่ะไปขุดมาก่อน
มันไม่มีน้ำลาย
ขุดเบิ้งหามมี
มันนี่ผิดว่ะ
ไอ้นี่บ่กูคันดิน
มันบ่ออกมาบ่ เออทางทางลูกได้หันได้ โอ้โอ้หมดกัดพี่น้องหมดกัดเอาไม่ไอ้หมดได้ลูกนะฮะนะ มันลงมาเยอะ มันตัวใหญ่บ่
ตัวน้อยตัวใหญ่พ่อ
ว่าเห็นไม่ใช่เลย
มันตัวใหญ่ตัวน้อย มันตัวใหญ่ตัวน้อยพ่อ
ตัวใหญ่บ่จ้ายังมามาพี่ลูกนะ
พ่อตัวใหญ่
บ่ได้ขึ้นเบิ่งเลยอยู่เทิงมีโกนมาจาก
มันได้โกน
อ้ายยังเบิ่งมาด้วยจ้ะ
อุ้มมาด้วย
อู้แม่ยังเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อุ้มให้เนี่ย อุ้มดูอุ้มดู อุ้มด้วยปีนขึ้นไปนะ
เอาเพียงขึ้น
เนี่ย
โอ้ย
โอ้มา โอ้
พอเราอย่าขึ้นสูงเบิ่งพี่น้องมาลุ้นไปน้ำกัน
โอ้โหมันเลย
แต่และ
สิได้จักโตเนาะพี่น้องเนาะ
เออ ดูค่ะ
อย่ามองมันลูก เสียมกะหักแล้วออกดูลูกบักลานะออกดูอย่ามาหาแม่เพื่อ คุดเสาะกันที่ทางเทิงจังจบได้ ไหนออกมาสิ เจ้าผลยาอันไปจังเนาะอ้าย
อืม
เอาได้ไหมอ้ายเด็กหลายตัว
ร้อยตัวเลย
เดี๋ยวจะโตสอง จกเข้าไปโลด
โอ้ยงูเห่าท่าน
บ่เม
ข้าวนี่ล่ะ
ได้หลายเติบแล้วเนาะไอ้นี่ได้จากโตฮะ
ได้บดนิดหน่อย
น้องหอยน้อยๆ
หลายเนาะ
ใส่กระตาลูก
หลาย
หอยอันนี้ลายอยู่คลองเพื่อแห่งลายมันเขาถามยามนี้มันมันพี่น้อง ก้อยกินกระแซบ จกไปจะที่เลยลูก เห็ดเวียงอะไรขี้เค็บนะ
โอ้ยแข็ง
มีเสียมอยู่ดีๆก็เห็นหักวะ <laughs> ชุดหรอบ่ คุดเสาเข้าไปดู บริชุดหรอ
คุดชุดคุดอยู่นั่นน่ะ
พี่น้องมาหาหอยหน่อยหอยทากหอยขี่ขมเลยเลยเอา
มันให้เจ๊
ไป
แม่ลูก ได้หน่วยหนึ่งน้องขลอยนะ
ไป
เดี๋ยวสามหน่วย
ได้สี่หน่วยพอได้นะ เอาใส่กระตาลูก
หลายแหละ ไม่หลายใช่ไหมเนาะ ฮะ ไม่หลาย ให้ลายเลย
หอยขี่ขมพี่น้อง
ให้ลายนะไหมเนาะ
อืม หาง่ายเอาน้ำไม้น้ำหลังก็ได้หอยนี่นะ โอ
อ่ามึง้
เลยมาเจ้ายังคุด เสียมหักแล้ว จะเอาไปงัดยังหมามันนะ เรียกว่างานเอาไปงัดเนาะ
พอยังพูดหลา เสียบหายเอาเมื่อผมว่าออกมาเลยพวกนี้นะ พิมพ์เข้าไปมาอย่างดีเอาเสียมาให้เนี่ย
หางานเอาด้วยลาน้ำคอนนะเลยพี่น้อง มันมีหอยนี่มันหาบ่ยาก แต่ว่าหอยเดือนมันหายากนะหอยตัวใหญ่ๆนะ
แม่คนแรกเป็นชัดเลย
เออกระยามันทำเมื่อต้มก้อยกิน มีตัวเดียวแล้วมั้ง
เขาจะมาต่อครับเขามีเขามีบ้างแล้วมาต่อเขา
ง่ายบางรู้เท่าพี่น้องยังยังเห็นโกนนี่เนาะ แต่ว่าแย่เข้าไปก็ได้ยินเสียงคลอกแคลกเลย ไปพุดเบิ่งว่าสิมีหอยอยู่บ่ ไปขอเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเลยเอาเอาเด้อใส่กระตาเด้อลูก
เฮ้ยบอกแล้ว
อะ
ให้โจ
จกเข้าไปเอา จกเข้าไปทำไม
เอาหน่อย
เอ้ยจกออกก่อนเสียมนี่ อืมคนน้อยนี่ก็ได้โชว์โช
นี่ได้
นี่นี่สองตัว
นี่นั่นนี่
สามตัวจกเข้าไป
จงดู
จกเข้าไปทางในพูลูก
จงทางนี้
อืม
นี่
มีเยอะ
นี่ นั่นว่ะ บ่แหละ
หมดละ หมดแล้วพี่น้องพี่น้อง เตรียมฮักแล้วสิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องหาขวดหาเคียว ได้หลายเติบ ได้พ่อก้อยแล้วเนาะ ได้พ่อก้อยแล้วนี่เห็นบ่พี่น้อง ความหมักเสียม นี่ พ่อก้อยแล้วเด้อไปเมื่อไปไปเอา มันเอายากเนาะมันอันนี้เสียมกระเพาะไปแล้ว เดี๋ยวบ่อื่นเอาเสียมมา โอ้ยมาหาใหม่ แล้วพี่น้องมาหาเทียงแล้วลวกเรียบร้อยเนาะบัดนี้อันนี้ก็สิจิ้มแล้วก็ก้อย มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
ยังบอกบ๊อบอยู่แม่น่ะ
บ่ทันได้กินก้อยซ้ำ
อ้าวหอยก็ลวกเรียบร้อยแล้วเอ้ยยังแกะเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็ดเนาะ
<laughs> เบาปานนั้น
<laughs> วันนี้ก็สิมาปรุง
แขวก็แดง
อันนี้อันนี้เป็ดอันนี้
เป็นมันแดงนี่ลูก
หอย ใส่แป้งนัว
มันหนาว
ใส่แป้งนัวใส่ข้าวคั่ว
แล้วก็เมียนอยู่
อันนี้ปลาเด็กอ้ายไพ่หมายยูทูบเบอร์แล้วพี่น้อง
ค่อยเกือบใหม่ค่อย
ตายแล้วเขาก็ <laughs> ตีเชียงห้อง
เอาละอ่ะใส่ปลาแดกปะนี่ อันนี้
ไปอย่างใหม่มือกล้องมาสั่น
ปลาแดกต้มแล้วเนาะ ใส่ขวดน้ำปลาไว้ เจ้าขวดเจ้าใส่ปลาแดกอยู่แม่ใส่เกลืออยู่
เอออยู่ใส่หลายเด้
บ่แม่นเค็มแล้วบ่พี่นางมาเด้อมากินน้ำกัน ใส่มะกอก
มือมือ
อืม
โอ้ย
ตาแซ่บ
มือไปขุดหอยพี่น้องเอ้ยมือแซ่บ
ตาแซ่บมือนี่
มือแซ่บอันนี้นั่นมันบ่เป็นมือดำมือหยังดอก
ก็บ่ปาด
เฮ้ยใส่จักสองหมากบ่เฮ้ย
ใส่เพียงมีหัวง่ายเนาะ
สิผสมบ่ครึ่งหมากเอาก็พอ
ใส่เครื่องเอาเนาะ
มันหนาว
หมากเครื่อง
โอ้ย
ใส่หอยเนาะ
เอาเก่ง ฉันมันข่าวไปโลดอย่าง
อ่ะ
มีถุงบ่ล่ะ
เสียเสียว่ะ
โอ้ยหอย
เอาถุงไหมก่อนเนี่ย พออยากคั่นเนี่ยมันจังอร่อย
อันนี้เป็ด
เอานั่นเด้เอาก็เสื้อแค่
หอมอันนี้
ใส่หอม
ยาวจักไปที่ไหน
ที่อยู่นอก
ใส่ยังล่ะอันนี้ปั่นกัน
น่ะของเออเพ่งน่ะนุ่งเมื่อไรไปสักสีเขียวน่ะ
อยู่พูน
อืม
โตเป็น
จักเบิ่งอย่างอันนี้นะมันเบิ่ง
ขั้นๆนะแซ่บเด้อเฮ้ยบ่มี เอาถุงยางก็เด้อ
ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังอะ
อืม กิน คือซับมาเลย
น้ำลายแตกเลย
หอยไปหามามาก้อยกินล่องเบิง เห็นหมูเขาว่าอร่อย เฮ้ยเขาล่นเป็ดแล้วก็มาคือหอยแล้วก็เขาล่นเป็ดเฮ้ย เฮ้ยไปขัวคือน้ำลายแบบนี้
ใส่ดิ
คือกล้าเห็ด
อื้อหือ
คือกล้าเห็ดแบบน้ำลาย
มันจังนัวเนาะ
มาฮีมดูพี่น้อง
ชิมชิม
เอา ใช่ปะ
แซ่บ แซ่บบ่
แม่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 มือโปนะเจ้านะมาชิมดู
มาดู
ไปซีมนี่ล่ะเอ้ยเจ้าผู้จักตัวนู้น
ให้เจ้าชิมเลยก่อนเจ้าชิมเล่นก่อน
อืมบ่เคยกิน ครั้งแรกเลย อื้อหือ
มีแม่น่ะอยู่บ้านบ่นาง
มันก็แบบหอยเดือนนั่นแหละเนาะ
เสียงจางเลย
จางปะใส่น้ำปลาเนาะ ฮีบมึงดูตัวนี้ สมแล้ว
บอกบอกเลย
ชีจางๆให้ไปใส่ลายแท้
อืมเอาเลย ระยะ
ตัวนี้เด้ สมแล้วนี่นะ ใส่อีกบ่
ใช้อีกหน่อยหนึ่งเลย
เอามักนาวบ่เนาะ
คนละครึ่งเนี่ย
มักนาวบักบักเครื่องหมากมะกอก
อ๋อมะกอกนี่บ่แม่นมะกอกอันนั้นเด้เนาะบ่แม่นมะกอกยวน
เพิ่นย่าน
มะกอกอันนี้นำอยู่เพื่อนครับ
แม่นบ่
อืม หน่อยน้อยนะบ่แม่
เพิ่นย่านแล้ว
อืม
โดนไปห้ามันดี
อืม
มันจะเอาอะไร
ใส่กาบมันน้ำก็ได้พี่น้องมะกอกมันแซ่บ อุ้ยมือขอยเปื้อนมะกอกหมด
เย้
พอดีแล้วเป็ดนะ
ก็คือว่าอะไรวะ
นัวอยู่
ไม่ได้สิ
ไปแซ่บแล้วแซ่บแล้วไปกินกัน
ยังไม่ได้กินอะไรหรอบอก
เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงน้ำกันเด้อ บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
เอามาใส่หน้ากูพี่มันจังบ่ยะ